สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วครับผม วันนี้เราจะมา เช็คน้ำมันเบรกครับผม เติมน้ำมันเบรก ครับ วิธีเช็คก็ให้ดูรูตรงนี้นะครับผม อยู่ใต้ ข้างไฟเลี้ยวด้านขวานะครับ จะมีรูเล็กๆอยู่นะครับผม เราสังเกตดูแล้วว่ามันจะไม่มีน้ำมันเบรกเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาถอดเติมกันครับผม ก็ ต้องถอดหน้ากากบนออกก่อนนะครับ น็อต4ตัวครับผม รุ่นนี้ก็ เติมยากหน่อยนะครับ เพราะว่า ต้องได้ถอด ชุดหน้ากากออก มันไม่เหมือนกับเวฟตัวเก่านะครับผม ก็ ถอดหน้ากากออกเรียบร้อยนะครับผม แล้วเราก็มา เปิดฝาออกนะครับ โชคดีครับที่น็อตไม่แน่นครับ บางคันก็โอ้โห หัวน็อตหลุดเลยครับ สงสัยน้ำมันแห้งเลยนะครับผม เราก็เอาน้ำมันมาใส่เลยครับ เดี๋ยวปิดฝาไว้ก่อน เดี๋ยวกลัวเตะล้มนะครับ ก็อย่าเติมให้เต็มมากนะครับ เพราะว่ามันจะล้นครับ เอาพอสมควร ตัวนี้ก็ล้นนะ ก็มีล้นนิดหน่อยนะครับ ก็เอาน้ำ สาดเอานะครับผม เพื่อป้องกันให้ น้ำมันเบรกโดนสีนะครับ ก็คลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับผม ขอบคุณครับที่รับชม